อิงอิงตอบแซบวาดิมจีบอยู่เหรอ ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้าง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตามองตลอดสำหรับอิงอิง อิงณภัสร์ที่ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นร้อนแรงกับธัญญาธัญเรศ แต่ตอนนี้เธอถูกจับโยงให้เป็นประเด็นกับวาดิม หลังจากที่ติดตามอินสตาแกรมกัน ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่ซาร่าคาซิงกินีบอกว่าเป็นพ่อของลูกเขา ทั้งสองกำลังคบหาดูใจกันอยู่ มีแพลนแต่งงาน ก่อนที่หนุ่มวาดิมจะออกมาเคลียร์ความสัมพันธ์กับซาร่าว่าเจ้าตัวถูกบอกเลิกตั้งแต่ต้นปีแล้ว ล่าสุดอิงอิงได้โพสต์ ไอ จี Story เปิดโอกาสให้ชาวเน็ตพิมพ์คำถามเข้ามาหาเธอได้หมด โดยตั้งหัวข้อว่าถามมาเลย ซึ่งมีคำถามหนึ่งถามเธอเข้ามาแบบตรงไปตรงมา แทนใจชาวเน็ตหลายคนว่าวาดิมจีบไหมคะ หรือมีคนคุยไหมคะตอนนี้ อิงอิงได้ตอบทันทีว่า ฮ่าฮ่าฮ่าต้องถามวาดิม ส่วนตัวไม่ได้รู้จักค่ะ แค่อยู่วงการแคสงานเฉยๆ นอกจากนี้ยังมีเข้ามาถามถึงสภาพจิตใจหลังเจอมรสุมดราม่าต่างๆที่ผ่านมา เธอก็ได้ตอบว่าพูดไปสองไพ่เบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ สู้นิ่งไว้ดีกว่านั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ